สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องโบหองดีใจมากๆนะคะ พูดจะแบบติดๆขัดๆแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องโบหองก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ คือว่ามีพี่ FC นะคะ ส่งของมา ให้น้องนะคะ น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ FC มีสองท่านนะคะ เดี๋ยวน้องหองจะมาพูดให้ฟังกันนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ FC ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องบัวหองนะคะ ก็อาจจะเป็นของอะไรนะคะ ของใช้ของอะไรต่างๆเนาะก็ต้องมาดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ ต้องรอดูกันเนาะค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนน้องนะคะ ไม่ลืมน้องบัวหองด้วยนะคะ ก็ส่งมาให้หลาย ๆ คนนะคะ ไม่ใช่ว่าส่งมาให้น้องแค่คนเดียวนะคะ คือแบบหลายๆคนนะคะ แล้วก็มี หนึ่งในนั้นก็มีน้องบัวหองคนหนึ่งนะคะที่ได้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ลืมน้องบัวหองนะคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็เป็น ผ้าถุงนะคะที่พี่เหมยเมืองยองนะคะ ขายนะคะ ก็พี่ FC เห็นนะคะ ก็เลยแบบสั่งซื้อที่ พี่เหมยนะคะ พี่เหมยเอามาให้น้องบัวหองด้วยนะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะที่ได้นะคะ คือแบบสวยมากเลยนะคะ คือมันพับไปเนาะเดี๋ยวน้องจะขี้ให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้คือจะเป็นผ้าถุงประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องบัวหองจะแบบ อาจจะไปคล้ายๆแบบใส่ดูเนาะแต่ว่ายังไม่ได้เย็บนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ ก็อันนี้คือหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็พร้อมกับอันนี้ด้วยนะคะ คืออะไรนะ ถั่วเน่าน้องเหมยเมืองยองนะคะ คืออันนี้พี่เหมยเขาขายแล้วก็ถ้าใครอยากซื้อก็ไปสั่งซื้อที่ พี่เหมยได้เลยนะคะ นี่นะคะ สั่งซื้อที่พี่เหมย ค่ะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรนะ ไม่ได้ใส่เบอร์อะไรด้วยนะคะ ก็ทักไปที่พี่เหมยเมืองยองเลยนะคะ ก็ น่าจะมีเยอะนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ น้องหองชิมมาแล้วนะคะ คือว่าส่งมาหลายวันมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้ ส่งมาหลาย ส่งมาประมาณ2 วัน 3 วันแล้วนะคะ คือน้องหองไปนาทุกๆวันนะคะ ก็ไม่ว่างมาถ่ายคลิปนะคะ ตื่นมาก็ไปนา ตื่นมาก็ไปนาอะไรอย่างนี้เนาะก็ได้ชิมไปแล้วนิดนึงนะคะ เกือบหมดแล้วนะคะ นี่ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เพิ่งจะได้มาถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าวันนี้ ไม่ได้ไปนานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ PFC มากๆเลยนะคะ น้องก็ไม่ทราบชื่อนะคะว่าPFC ชื่ออะไรนะคะ แต่ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ น้องถามพี่เหมยพี่เหมยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ คือซื้อจากที่พี่เหมยแล้วนะคะ แล้วก็ พี่เหมยส่งมาที่ท่ารถนะคะ แล้วก็พี่ใหม่ไปรับมานะคะ น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะคะ ที่เป็นธุระไปรับมาให้น้องด้วยนะคะ นี่ก็คือพี่ใหม่ส่งมาให้นะคะ ก็ฝากน้าที่เขาไปนวดข้าวใกล้ๆบ้านนะคะ เอามาให้นะคะ ก็ไล่มาทั้งคืนเลยนะคะ น้องหองก็ตกใจทั้งตกใจและดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ ไม่คิดว่าน้องบัวหองจะได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ลืมน้องบัวหองนะคะ ค่ะ ก็ ยังมีอีก ตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะคือ เป็นพี่ FC ท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่เชียงใหม่นะคะท่านแรกคือน้องบัวหองไม่รู้จักชื่อนะคะ ต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นพี่ FC จากเชียงใหม่นะคะ ก็ไล่ผักเสื้อมาให้น้องบัวหองด้วยนะคะ คือก็ส่งมาให้หลายๆคนนะคะ เห็นพี่ไหม ลงในคลิปนะคะ ก็ จะมีใครบ้างน้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องบัวหองก็ได้ด้วยนะคะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณพี่ FC จากเชียงใหม่มากๆเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นเสื้อ แบบคล้ายๆแบบ ยังไง เป็นเสื้อเชียงตุงนะคะ มีธง ชาติไตนะคะธงไตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี love ด้วยนะคะ มี love ด้วยนะคะ ก็ ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็จะมี อันนี้นะคะ จะเป็นประตูอะไรนะ ประตูป่าแดงนะคะ ป่าแดงที่เชียงตุงนะคะ ก็พี่ FC เขาทำมาได้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ส่วนข้างหลังก็จะมีแบบว่า หักอะไรนะ เฮาหักเจียงตุงนะคะ ก็เป็นภาษาขืนนะคะ เรารักเชียงตุง ถ้าจะเป็นภาษาไทยก็น่าจะแปลว่าประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เฮาหักเจียงตุงนะคะ เขาเขียนมาแบบนี้นะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ ก็เดี๋ยวน้องหองจะลองใส่ดูนะคะ แต่ผ้าถุงเนี่ย ยังไม่ได้เย็บนะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูเนาะเหมือนนัดกันมาเลยนะคะ สีขาวกับ ผ้าถุงเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยนะคะ เนี่ย ก็เดี๋ยวลองดูเนาะ ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ พี่ FC มากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้น้องบัวหองด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ มากๆเลยนะคะ ดีใจดีใจแบบ พูดอะไรไม่ค่อยออกแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวน้องจะลองใส่ดูนิดนึงนะคะ ค่ะนี่นะคะคือน้องหอมก็ลองใส่เสื้อมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ผ้าถุงดูก่อนนะคะคือว่าผ้าถุงน้องยังไม่ได้เย็บนะคะเดี๋ยวจะลองวัดดูก่อนนะคะมันยังใหม่ๆอยู่นะคะเดี๋ยวก็แบบไปเย็บแบบสำเร็จรูป ก็แบบพอดีตัวอะไรอย่างนี้เนาะเราเย็บเป็นอยู่ก็เอาเย็บเอานะคะก็ตอนนี้ ลองดู <laughs> ก็ อุ๊ย ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้เย็บนะคะก็จะไม่เห็นไหมอ่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคนก็เมื่อกี้ก็คือแบบ แสงมันสะท้อนมาทางนู้นนะคะก็เลยแบบมืดหลับมืดหลับอะไรอย่างนี้นะคะน้องก็เลยเดินมาทางนี้อีกรอบนึงเนาะ ก็สวยมากๆเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่ FC มากๆเลยค่ะ ก็ คลิปนี้นะคะน้องก็จะ ขอลาพี่ๆแค่นี้ไปก่อนแล้วนะคะก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ทุกๆท่านเลยนะคะที่สนับสนุนน้องนะคะแล้วก็ติดตามน้องมาถึงทุกๆวันนี้นะคะน้องก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวยมากๆลายเสื้อผ้าสวยๆวันนี้ปิ๊ง ค่ะก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องโบหองด้วยนะคะก็ ต้อง ขอบคุณพี่ใหม่ด้วยนะคะที่ ไปรับของแล้วก็เอามาให้น้องถึงบ้านเลยนะคะเสื้อตัวนี้คือแบบพี่ใหม่เอามาถึงบ้าน เลยนะคะส่วนผ้าถุงก็คือมันไม่มาพร้อมกันนะคะก็เลยแบบ ผ้าถุงเนี่ยผากมาครั้งหนึ่งนะคะแล้ว เสื้อก็พี่ใหม่เขาไปที่น้องหอมลงนะคะก็เลย มาแวะมาให้น้องด้วยนะคะสวยมากๆ ค่ะก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ